อืม <laughs> อร่อยไหมคะ เผ็ดไหม
แต่นิดเดียว
นิดเดียวลูซี่กินได้ ใช่ไหมคะ
มันจะใช้ไม่กิน
ใช่ใช่มาเตโอซาร่ากินไม่ได้ เราจะพากันไปเก็บสตรอเบอรี่ก่อนนะ ลูซี่ก็จะพามาดูพริกหยวกนะ ตอนนี้ออกมาแล้วค่ะ
ดูสิเห็นดูสิเห็น
ไหนคะ
ดูสิเห็นตรงนี้
ไหน โอ้ใช่ใช่นี่ไง นี่ไงมันออกมาแล้ว เห็นก้นไหม ไหนอีกคะ มีเพียบเลย ตอนนี้เยอะเลยค่ะ
ตรงนี้มี
มีด้วยใช่ไหม นี่
ตรงนี้มีตัวเล็ก
ตัวเล็กเหรอ
ตรงนี้มีตัวเล็ก
ตัวเล็กค่ะ ยังเล็กอยู่เลย
โอ้ยตรงนี้มีตัวใหญ่ตรงนี้มีตัวใหญ่
ไหน ไหนไหน
ตรงนี้ตรงนี้
โอ้โห ใช่ใช่
ตรงนี้ตัวเล็ก
ตัวเล็กเหรอ พริกหวานยักษ์นะ
ตรงนี้ตัวเล็ก
มันยังไม่แดงนะคะ เพิ่งจะออกเอง ประมาณนี้เลยออกมานะ นี่ มะเขือเทศปีนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคเลยนะคะ ลูกไม่ใหญ่มากนะ แล้วก็ไม่ค่อยดกด้วย เหมือนมันจะแบบป่วยๆยังไงก็ไม่รู้นะ ไม่ดกเลยอ่ะ
โอ้ยไม่รอดมานี่
โอ้ ทำไม
นี่
ไหนคะ
ดูดูสีแดง
สีแดงแล้วเหรอ
แดง
ว้าว
อันนี้ดำแดง
อือฮะ
อันนี้ไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่
อุ่น
อืมมันอ้วนเหรอ
อ้วนด้วย อันนี้สีม่วงอันนี้สีม่วงหนึ่งหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด
โอ้เจ็ดลูกเลย เยอะมาก
หนึ่งสองสามเอาแดนแดนแดนปึ๊บมาแฮนแดน อาฮานะแฮนแดน แฮที่ เฮอานะแดนแดนแดน สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สตรอเบอรี่ก็มีอยู่ประมาณนี้นะ ยังไม่เยอะมาก นี่ลูซี่เด็ดเลยลูกนี่สองลูกสวยมากเลยอะอะ
ดีนะอย่าให้ให้พังนะ เอามาเลยสองลูกเลยค่ะอู้นี่ก็สวยแต่ลูกยังใหญ่อยู่นะลูกใหญ่มากเลยอะ ได้อยู่ได้อยู่ ดีไหมอะ ไม่เยอะมากแต่ก็ โอเค อืม หวายอยู่นี่เองแดงๆนี่ ลูกนี้สวย อ้าลูกนี้ก็กำลังจะแดง พอได้ พอได้นะ
คุณสามีค่ะ เขากำลังจะ
Vacaciones no son nada, ¿eh?
มาเลือกนะ มาเลือกแล้วก็ทำความสะอาดมันค่ะ แล้วก็เก็บเข้าข้างในนะ ตอนนี้ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ ทุกคนแดดยังเปรี้ยงอยู่นะ เพราะว่ามันเป็นหน้าร้อน รถก็จะมาตัดผักค่ะ แถมไม่ให้กับคุณไมเคิลนะคะ ตัดไปให้เขาค่ะโอ้ย นี่หัวสวยมากเลยนะ
จะมาถอนบีทรูทไปให้ด้วยนะคะ นี่หัวสวยๆทั้งนั้นเลยนะทุกคน หัวมันแบบเนี่ยกำลังได้ที่เลยเอาหัวใหญ่ๆไปให้เขาแล้วกันนะ นี่ โอ้ยนี่ด้วยนี่ด้วยหัวใหญ่หัวใหญ่ สุดยอดไหม อันนี้ด้วยอีกหัวหนึ่งแล้วกันนะ สวยมาก
นี่ค่ะ ต้องมาตัดให้นะคะ ก็คือบวบสุชินีค่ะ ตอนนี้มันใหญ่โตมโหฬารมากนะ แล้วตั้งใจจะเอาไว้โชว์นะคะ แล้วดู มันใหญ่จนแบบรถแบบ ไม่อยากกินอ่ะ ก็เลยบอกไมเคิลเธอเอาไปหน่อยสิเนี่ย มา เอามัน โอ้โหแล้ว แล้วก็หนักด้วยนะทุกคน เอ้ยตัดยาก เอ้ย นี่ โอ้โห เหมือนกับเบบี้เลยอะ ต้นนี้น่าจะได้สองหัวนะเนี่ย เนี่ยหัวนี้ด้วย หัวใหญ่ด้วย โหหนัก เอะเอะเอ้ย เอ้ย ดูสิ สุดยอดมาก
ว้าว
อันเล็กนี่ด้วยนะ อืม นี่ อ้าย ฮ่า ยังเหลืออีกสามหัวนะ ที่รถแบบว่ามันต้องตัดแล้วเนี่ย ไอ้ นี่ นี่
นี่ สามหัว แบบนี้มันน่ากินอยู่นะ โอ้ยตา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 ย สุดยอดสุดยอดสุดยอดแล้วเราจะถือกลับไปบ้านยังไงเนี่ย เยี่ยม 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 จุมบ้าโอเค ถูกยอด
Para los niños. ¿Por qué estás quieta, mamá? Dejar de estar tu vida. Oh, Dios mío, voy a vender mi vida, a ver si busco otra, otra mujer.
ว้าว ไป ไปไปไป
Mira, mamá.
ซีซีไป
Tienes algo.
ไปไปขายขายทุกคน นั่นไง มี
No me pintes el coche, tía.
ทั้งสอง ทั้งสองถุงใหญ่ๆนู่นเลยนะ นี่ มันฝรั่ง อันนี้คือมันฝรั่ง นี่คือมันฝรั่งคือ Dios.
¿Quieres? Echarlas aquí o llevas el saco.
Eh, no, pues échame esas aquí, sí.
Así vas, va a pasar demasiado, ¿eh?
¿Eh? Sí.
Dios. Todo vale.
Eh, eh, eh. Super calabacín.
Y hay más remolacha.
Pero, pa- pero yo no quiero tanto calabacín.
¿Por qué?
<laughs> No, no, con uno me llega. <laughs> Yo no quiero tanto calabacín.
<laughs> ¿Por qué?
No sé qué hacer. Y además aquí hay un cuchillo.
Sí, un cuchillo. Cuchillo no.
<laughs>
Hay, hay repollo. Hay remolacha más.
Remolacha, mi madrina. Pero mira, pero si yo no sé ni qué hacer <laughs> con esto. Bueno, vamos a ponerlo ahí de momento.
รถก็มาขุดดินตรงด้านนี้นะ มันเป็นปุ๋ยหมักที่เศษอาหารนะคะ หมักไว้เป็นปีๆแล้วนะ รถก็จะมาเอาไปผสมกับดินนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะลงปลูกมะเขือกรอบนะ ตอนเนี้ยคุณสามีเขาเด็ดถั่วอยู่นะ แต่ด้วยความที่แบบจะไปโดนดอกมะเขือพวงนะ ก็เลยบอกให้คุณสามีทำให้หน่อยที่กั้นไว้ เดี๋ยวมะเขือพวงมันจะร่วงซะหมดก่อน ปลูกมาหลายปีนะ ก็ต้องถนอมมันหน่อยค่ะ กว่าจะได้กินนะ
ดินพวกนี้มันเป็นดินที่เป็นปุ๋ยหมักไว้นะจากเศษอาหารนะคะ เป็นปีๆแล้วนะ ใส่ดินดีๆหน่อยค่ะ เพื่อบำรุงนะ บำรุงบำรุงค่ะ คุณสามีเขาตัดเล็มตรงนี้ให้นะ มันก็โล่งสบายแล้วมันก็กว้างด้วยนะ เราก็จะเอามะเขือนะคะ กระถางมะเขือมาวางไว้นะ
ใกล้จะเสร็จแล้วนะ ก็เหลือแค่ยกกระถางมาเรียงตรงด้านนี้นะคะ โอ้โห หนักเหลือเกินนะ บอกตามตรงเลยก็ปวดแขนมากเลย แล้วก็มารดน้ำมันสักนิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มความชุ่มฉ่ำให้กับต้นมะเขือกรอบจะได้ออกลูกเร็วๆ
ไปเข้าบ้านกันค่ะคนสวย
ไม่เอา
ไปหาป๊าป๊าไปเดินไปก่อนไป สี่ทุ่มแล้วนะ ตรงนี้คุณสามีเขาตัดหญ้าเสร็จหมดแล้วนะ
ดู ดูนี่นะนี่นะดู
ดูเลยคะระวังนะ
¿Quieres veinticinco kilos de patatas?
อ่าคุณสามีค่ะก็เตรียมผักนะ เอาไปขายพรุ่งนี้ค่ะ แล้วก็มีคนสั่งมันฝรั่งเลยนะ <laughs> ขายค่ะ ถั่วด้วย มะเขือเทศ
Eh, todavía muy tierna, ¿eh?
สีไหน อืม สวยมากคือ
Muy blandita, ¿eh?
แบบ นะ น่ากินมากเลยอะ ดูมันฝรั่งนะ เลือกแต่หัวสวยๆไปขายนะคะรู้ยอลังการมากเลยอ่ะ คุ้มมากๆ อันนี้มะเขือเทศเอาไปให้เขาชิมนะคะ
Tomatitos, mira, tomate azul también.
อืมมะเขือเทศสีฟ้านะ ขายค่ะขายพรุ่งนี้ค่ะ ดูซี่ ระวังหน่อยสิลูกเอ้ย
ดึกแล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เราไปกันก่อนแล้วกันนะทุกคนขอบคุณมากสวัสดีจ้า